สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัติอีกแล้วจ้า วันนี้นะครับวันที่ 23 สิงหาคมนะครับผม ก็มาขายปูนากันอีกแล้วครับ มีนึ่งครับผม มีมันปู มีปูดองน้ำปลานะจ๊ะ หน้าค่ายจิรประวัตินะครับ จังหวัดนครสวรรค์ มาเดินซื้อของได้นะครับพี่ รับลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ ดูก่อนได้จ้า 80 บาทเหมือนเดิมเลย เลือกได้นะครับ ดูก่อนได้นะครับโลละ 80 บาท2 โล 150 จ้ากำมุง คำใหญ่ๆ ครับวันนี้นะครับขายปูสดนะครับ ที่หน้าค่ายจิรประวัตินะครับ ผม ถ้าใครสนใจนะครับ ซอยโซนเขียงหมูนะครับ ซอยลอตเตอรี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ ดูก่อนได้นะครับพี่
ทำอะไรกัน
เลือกได้นะครับพี่โลละ 80
ถ่ายปลาป้าด้วยถ่ายปลา
2 โล 150เลยจ้า นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้าเลือกได้นะครับผม ตัวเมียตัวผู้ล้วนเลือกได้นะครับโลละ80 2 โล 150กันเลยจ้า คนเยอะ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะ